กลับมาอีกครั้งกับสวนอันยิ่งใหญ่สุดอลังการงานสร้างดาวล้านดวงตะการตาขนาดนี้จะเป็นสวนของใครไม่ได้นอกจากสวนของแจงเองนะคะทุกคนสวัสดีค่ะวู้ฮู้ รอบนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กับแมป Grow a Garden นั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตมาใหม่แล้วนะคะทุกคนกับ Zen Event ค่ะนี่เลยอีก6นาทีเขาก็จะเกิด Zen Event แล้วนะคะคือตอนแรกๆเนี่ยแจงจะบอกว่าตัวต้นไม้ตรงนี้มันเตียนหมดเลยนะคะมันไม่มีต้นไม้มาเลยสักต้นแต่ว่าด้วยความที่แจงไปเล่นกับเพื่อนมาแล้วนะคะแล้วก็ทำการอัพต้นไม้มาถึงที่ stage 3ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่าการอัพต้นไม้เนี่ยทำยังไงแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีตรงนี้ขึ้นมาค่ะเป็น save slot นะคะซึ่งเราสามารถสลับสล็อตได้ปกติอะสล็อตเก่าของแจงอะจะเป็นผลของบัวบอซ่ามันใหญ่ๆเนาะแต่นี้ก็คืออีกสล็อตหนึ่งนะคะพอสลับมาปุ๊บจะเป็นสวนโล่งๆซึ่งตอนนี้เนี่ยแจงปลูกพืชที่มันเป็น prismatic นะคะก็คือพืชระดับสูงๆทั้งหมดเลยเพราะว่าจะมาทำกิจกรรม Zen Event เนี่ยแหละค่ะทุกคนเรามาดูกันนี่เลยนะคะนี่จะมีหลวงพ่อคนนึงนะนั่งอยู่ตรงนี้อ้าวหวัดดีโยมจะมาส่งอะไรหลวงพ่อแล้ววันนี้ ตอนนี้ผลของหนูยังไม่มี ความสงบเสงี่ยมเข้ามาในสวนหนูเลยค่ะหลวงพ่ออาจจะต้องรอ soul หรือว่าดวงวิญญาณเข้ามาก่อนนะคะหลวงพ่อนะคะเขาจะรับผลไม้ที่ติดสถานะ Tranquil ความสงบซึ่งสถานะนี้นะคะเขาก็จะออกมาพร้อมกับดวงวิญญาณอีกประมาณ5นาทีเราก็จะได้เห็นกันแล้วนะคะแล้วพอเรา up stage ไปเรื่อยๆเนี่ยต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแต่มันมีเหตุผลที่เราจะต้องอัพค่ะนี่เลยเราไปที่ Zen Shop ก่อนนะคะคุยกับทานุกิเลยพอเราเปิดมาปุ๊บนี่มันจะมีของขายนะคะไม่ว่าจะเป็น Zen Seed Zen Seed Pack เนี่ยก็จะมีผลผลิตผลไม้แล้วก็พืชมาใหม่นะคะทุกคนซึ่งน่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็น Mono Bluma Serenity Taro Flower Zen Rock อันนี้เป็นหินนะแล้วก็ฮิโนมาอินะคะแล้วก็ Maple Apple ด้วยนะคะส่วนไข่เนี่ยจะมีสัตว์มาใหม่ค่ะทุกคนน่าสนใจมากอันนี้มีทั้งชิบะอินุนะคะแล้วก็มีน้องลิงมีทานุกิแล้วก็นกกระสาหรือเปล่าอันเนี้ยน่าจะใช่นกกระสานะแล้วก็มีตัวกัปปะนะคะกับคิซุเนะนั่นเองแล้วก็จะมี hot spring เป็นน้ำพุตกแต่งสวนนะคะ Zen Sand ก็จะเป็นของตกแต่งสวนเหมือนกันแล้วก็จะมีพืชใหม่ Zen Flare แล้วก็ของตกแต่งสวนอันใหม่หูอันนี้น่าสนใจมากทุกคนอยากได้ Zen Waterfall อะ สวยมากเป็น Zen Crest นะคะแล้วก็จะมี Soft Sunshine เป็นพืชใหม่ส่วนอันล่างๆเนี่ยก็คือมีปลาคาร์ฟนะคะซึ่งเราจะต้องอัพต้นไม้ของเราให้อยู่ที่เลเวล4ก็คือต้องไปอัพกับหลวงพ่อนั่นเองเนาะแล้วก็จะมี Zen Gnome แล้วก็ผลใหม่เป็น Spike Mango นะคะน่าจะเป็นมะม่วงที่มีหนามพร้อมกับ pet shard Tranquil นะคะโอเคนั่นแหละคือเหตุผลที่เราจะต้องมาอัพ stage ของต้นไม้ให้มันแบบใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะคะไม่อย่างนั้นเจ้าตัวเนี้ยเขาจะแบบไม่ปลดล็อกให้เราไงเราก็จะซื้อของไม่ได้นะคะยกเว้นใช้ Robux นั่นเองเนาะอีกประมาณ3นาทีและส่วนของแจงตอนนี้นะคะก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่หมดนะคะทุกคนเพราะว่านี่มันมี Exotic Zen Seed Pack มาขายด้วยซึ่งรอบนี้แจงเตรียมไว้แล้วค่ะ แจงเตรียมไว้50อันแต่ว่าเรามี Zen Seed Pack อยู่อันนึงเราเปิดก่อน ชื่อหลวงพ่อขอของดีได้ไหมจ๊ะ Serenity เอ้ยโอเคอยู่ไม่แย่นะคะไม่แย่อะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่แจงได้มาฟรีก็คือจะเป็นเซนเอกนี่ เดี๋ยวเราจะไปวางกันเลยนะคะเซนเอกของเรานั้นจะเป็นตัวอะไรขอแบบ sample ได้ไหม sample ดู อ่ะถ้าแจงเปิดมาจิ้งจอกเก้าหางทำไงเปิดเลยละกันไม่รอช้า อึ๊บ และตัวที่ได้ก็คือโป๊ะทานุกิอุ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ใหญ่ก็เถอะก็ตัวแบบพอดีมือนะดูขนอุยขนนุ่มนิ่มมากเลยอะน่ารักน่ารักมากซึ่งผลอย่างที่ติดสถานะ Tranquil นะคะเขาจะเป็นผลที่มีลักษณะประมาณนี้ หาก่อนอุ๊ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมข้างบนเนี่ยที่มีตัวอักษรแบบจีนๆนะเห็นปะนี่แบบนี้เลยนี่อันนี้แหละค่ะติดสถานะนะคะความสงบเงียบนะคะความสงบอะไรเงี้ยโอ้ยแต่ก่อนหน้าที่จะดูเนี่ยขอวางอันนี้ด้วยละกันอะไหนๆก็วางขายแล้วขอวางเครสด้วยอะ แล้วก็เปิดมันไปเลยขอเปิดก่อนฮึบ โอ้โหได้รั้วไม้ไผ่ ไม่เห็นจะดีเลยแต่เก็บไว้ก็ได้เผื่อไว้ตกแต่งบ้านนะคะดูซิว่าเซนอีเวนต์ของเรานั้นดวงวิญญาณที่ออกมาจากหลวงพ่อตรงนี้เนี่ยจะไปที่ไหนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนดูนี่มาแล้วนะคะอุ้ยท้องฟ้าเปลี่ยนไปแล้วนี่ดวงวิญญาณเข้ามาแล้วนะคะเป็นดวงวิญญาณสีฟ้ากำลังบินเข้าสวนเรามาเลยเข้าผลไหนเข้าผลไหนเลือกด้วยขอแพงๆนี่ติดแล้วนะคะนี่ mutation เป็น Tranquil แล้วนี่ไงมาแล้วเก็บค่ะ ได้มาแล้ว1นะคะแล้วก็จะทำการส่งเพื่อที่จะอัพขั้นจะอัพได้เลยหรือเปล่าเนี่ย เอาไปทั้งตัวเลยค่ะหลวงพ่อ5 เซนอีกนิดเดียวอีกอันเดียว มาแล้วครับนี่เข้าสวนแจงมาแล้วนะคะ1ดวงวิญญาณปึ้งปึ้ง โอเคมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะนี่หุยเรียบร้อยนะคะนี่อุ้ยหลวงพ่อเกิดอภินิหารต้นไม้โตอุ้ยต้นไม้โตจริง โตแล้วนะคะตอนนี้เป็น stage 4 up ขั้นไป4กับต้นไม้ที่โตขึ้นนั่นเองค่ะเราก็จะสามารถ up ขั้นได้แล้วนั่นเองค่ะแล้วก็ทำการนี่มาดูตรงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เขาก็จะทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งขั้น4เนี่ยปลดล็อกมาเป็นน้องปลาโค้ยนะคะเป็นปลาคาร์ฟนั่นเองเนาะโห449 Robux อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าสุ่มสีอุ้ย สีเขาจะแตกต่างกันนะคะไม่รู้ว่าแบบแจงจะได้สีอะไร อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะในระหว่างที่สวนของเรานะคะจะมีการ mutation หรือว่าจะเปลี่ยนสถานะของตัวเองเป็น tranquil นั้นเราจะทำการสุ่มเมล็ดกันเลยดีกว่าค่ะหลวงพ่อ หนูขอนะคะขอให้หนูได้เมล็ดแบบดีๆได้ไหมคะหลวงพ่อสาธุ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีและเมล็ดที่เราได้ก็คือ Serenity เอ้ยโอเคอยู่หลวงพ่อหนูขอเมล็ดดีๆนะคะหลวงพ่อมองหน้าหนูไว้แล้วเมล็ดอีกเมล็ดหนึ่งที่ได้ก็ โมโนบูมา หลวงพ่ออภินิหารจริงไหมเนี่ยหนูถามหน่อยหลวงพ่อหนูขออุ๊ยว้ายอุ๊ยเกือบได้ rainbow pack โอ้โหนิดเดียวเองอะ ดวงวิญญาณออกพอดีตอนนี้ Serenity มีอยู่50แพ็คนะหลวงพ่อหนูบอกตรงหลวงพ่อให้หนูเหอะนะหนูสัญญาหนูจะเป็นเด็กดีโอ้โหเกือบได้แอปเปิลโถเอ้ยยังไม่ได้ค่ะ Serenity มาเราไปกันต่อนะคะหลวงพ่อหนูขอร้องละหนูอยู่ข้างๆหลวงพ่อแล้วนะคะตอนนี้ Taro Flower มาแล้วนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูขออนุญาตเลยหลวงพ่อ กลัวใกล้ชิดหลวงพ่อไม่มากพอไงเอาละครับผม Taro Flower โอเคไม่เป็นไรเรายังมีเหลืออยู่ทุกคนอย่าไปกลัวขึ้นต้นไม้เลยค่ะเราไม่อยู่ที่สูงนะคะมาครับและผลที่ได้เฮ้ยเฮ้ยว้าว rainbow เพชรและที่ได้ก็คือ <laughs> เจนลไม่แล้วเซนลมันเป็นผลที่มันเก็บแล้วมันหาย โอ้ my god ไม่เอาเซนล็อกได้ไหมขอแอปเปิลน่ะโอ้ฮิโนมาอิมาแล้วนะคะคิสเนะขอร้องล่ะนะหูเมเปิลแอปเปิลอยู่ข้างๆเลยอะหูคิสเนะไม่ช่วยเลยอะไหนมาดิเอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงโอ้ย rainbow ผ่านไปต่อหน้าต่อตาคิสเนะขี่หลังหน่อยมาเส้นล็อกเฮ้ย rainbow เพชรขอร้อง 7% 7% 7% 7% แอปเปิลแอปเปิลโอ้ยโมโนบูม <laughs> ทำไมอะเราได้ rainbow แพ็ค2อันแต่เราได้แบบเสียใจอะได้ครบทุกอันแล้วอะยกเว้นอันเดียวอะไม่เอา Serenity คือไม่รู้ว่าเอามาเพื่อจะดีใจทำไมเนี่ยดูดีมันผ่านไปอีกแล้วมันผ่านไปต่อหน้าต่อตาเลยอะทำไมอะเฮ้ยนายเป็นอะไรกับเราปะเนี่ยเฮ้ยเราทำการย้ายเซิร์ฟไปอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเราเปิดมันไม่ได้โหเราเหลืออยู่5แพ็คหลวงพ่อหนูอยากดูอภินิหาร Grow a Garden น่ะได้ปะ Serenity ไร้สติมากเลยตอนเนี้ยไปครับอีกเมื่อไหร่ฮะคิสเนะก็คือให้ Serenity อะแล้วดูทานุกิทานุกิให้อะไรจ๊ะทานุกิให้อะไรเอ่ยขอดีๆนะลูกโอ้ rainbow แพ็คอยู่ข้างๆเลยอะแต่มันก็ต้องสุ่มอีกอยู่ดีอะแต่มันเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะไง 7% เนี่ยไปอีกโอ้ my god เอาจริงนะซึมอะอันสุดท้ายแล้วอะมีเงินไหนได้อะไปหาลุงแซมดีกว่าไปเปิดข้างลุงแซมดีกว่า โอ้โหโมโนบูมา ถึงกับเหงื่อแตกแจงได้ rainbow มา2รอบแต่เป็น rainbow ที่แบบสยิมกึ๋ยอะทุกคน โอเคไม่เป็นไรค่ะ50แพ็คไม่ได้ maple apple เลยสักอันเดียวก็ค่อนข้างเศร้านะคะแต่ก็ ไม่เป็นไรหรอกมาค่ะเดี๋ยวเราจะลองปลูกให้ดูนะคะทุกคนในสิ่งที่เราได้มานั้นก็ค่อนข้างที่จะเจ็บหนักอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะดูดิอีโมโนมูมานี่จะได้มาเท่าไหร่19อันอีเซเลนิตี้เนี่ยได้มาโคตรเยอะ15อัน Taro Flower เราได้มาบ้างนะคะนี่ปลูกตรงนี้เซนล็อกที่แจงปลูกแบบ rainbow ไปเลยจบๆนะคะปลูกตรงนี้ แจงจะปลูกไว้หน้าสวนแล้วก็จะล็อกมันไว้ด้วยฮิโนมาอิอันเนี้ยจะได้มา5อันปลูกไป โอเค เท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเราไปทำ quest เอาก็ได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบกดแพ็คอย่างเดียวนะคะเราสามารถทำ quest ได้อยู่นะคะแต่จะบอกว่าสำหรับ quest ใหม่นะคะ quest เซนเนี่ยผลที่จะรู้สึกว่าเราปลูกแล้วน่าจะคุ้มค่าและ OP ที่สุดเลยนะคะก็คือน่าจะเป็นต้นของ sugar apple หรือว่าน้องน้อยหน่าของเรานั่นเองนะคะคือพระเอกมากทุกคนคือมันเป็น prismatic ที่แบบ มันขึ้นเร็วอะ แล้วแจงเลี้ยงไดโนเสาร์ที่มันเป็นไทรเซราทอปนะคะชนต้นไม้ปังปังเกิดปังปังเกิดแล้วก็ขึ้นเร็วขึ้นเยอะด้วยนะคะแต่ละต้นดูดิเห็นไหมผลมันเยอะมากนะคะแล้วมันติดสถานะได้ค่อนข้างง่ายด้วยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่บอกว่าต้องการเก็บแต้มเก็บคะแนนไปเยอะๆเนี่ยแนะนำให้ปลูกเป็น sugar apple หรือว่าต้นน้อยหน่านะคะทุกคนต้นถั่วเนี่ยตอนแรกแจงก็คิดว่าเขาก็น่าจะขึ้นเยอะเหมือนกันแต่สรุปแล้วไปไปมาๆเก็บยากค่ะปลูกเป็นน้อยหน่าดีกว่านะคะตอนนี้สวนแจงก็คือ OP สุดเลยนะคะสำหรับอีเวนต์นี้ทุกคนแล้วดูนะรอบนี้ Taro Flower ก็คือมันสามารถเก็บไปได้เลยนะคะก็คือเก็บหายส่วนโมโนบูมาที่แจงได้เป็น สีลุงมาเนี่ยก็เก็บหายเหมือนกันแล้วก็จะเป็นเซนล็อกนะคะก็คือเก็บหาย มีเซเลนิตี้เนี่ยที่เก็บไม่หายนะคะแต่เป็นพุ่มแจงว่า พืชผลรอบนี้แจงว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะแจงยังไม่ค่อยชอบนะทุกคนมันยังสู้ Bone Blossom ไม่ได้เลยอ่ะ แต่ลองดูก่อนละกันอะว่าเซนล็อกอันนี้ Taro Flower Serenity แล้วก็โมโนบูมาแบบเดิมๆเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะคะราคาเท่าไหร่คะเฮียอันนี้ 42,000ละกันเฉยๆมาก Serenity ล่ะดู Serenity สิอุ้ยดอกมันสวยอยู่นะนี่อันนี้เฮียให้ 36,000ก็ยังเฉยๆอยู่ดู Taro Flower ดีกว่าอันนี้ใหญ่อยู่นะเนี่ยโอ้ใหญ่อยู่ที่ให้ 160,000ละกันแต่มันก็ไม่คุ้มเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่ามันเก็บมาแล้วมันหายไปไงอีกอันนึงเซนล็อกอะเฮียให้เท่าไหร่อันนี้ลุงให้ 130,000เก็บแล้วหายไปอยู่ดีนะคะ ไปขายให้หมดตัวเลย น้อยเกินคุณนะไปโอเค Soft Sunshine เนี่ยจะว่าน่าสนใจไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะปลูกให้มันย้ายได้อยากรู้เหมือนกันนะว่าต้นเป็นยังไงจะลองซื้อดีกว่านี่แล้วปลูกไว้หลังสวนดีกว่านะคะ600กว่า Robux เนี่ยมันจะต้องให้ผลอะไรดีๆกับเรามาบ้างแหละ ปลูกไว้ตรงกลางเลยอะ แล้วก็ทำการรดน้ำดูสิว่า Soft Sunshine เนี่ยต้นจะเป็นยังไงนะคะเรามีแต่ sunflower ไงไม่มี sunshine อยากรู้เหมือนกันว่า sunshine จะหน้าตาเป็นยังไงดูดิ จงเติบใหญ่ 8% แล้วอะอุ้ย 11% แล้วมาอยู่นะนี่อุ้ยทำไมมันอุ้ยออกมาเป็นรากเลยอะอะไรเนี่ยอุ้ยออกมาเป็นรากเลยอะแตกแขนงแล้วอะ 36% มันงอกได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องใหญ่กว่านี้อะอย่าโลละสิอ้าวขโมย ไม่ มันไม่มีอะไรให้ขโมยหรอกนะพี่แต่ไม่ได้ต้นนั้นด้วยซ้ำเมเปิล
ขโมยหินเรนโบว์ <laughs> ทำให้ช้ำชอก
เอาไปอยากได้เหรอเดี๋ยวเด็ดให้แป๊บ
<laughs>
เอาป่ะ
ไม่เอาปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละน่าสงสารมาก
ให้ได้นะ เอาไหม
ไม่เอาความรู้สึกที่น่าสงสารแบบนี้
<laughs> 50 แพ็คมันไม่ออกเลยแล้วพี่รู้ป่ะว่าจะได้เรนโบว์มา2
นี่ขึ้นไปดีกว่า
อัน
จริงเหรอได้ต้นอะไรอีกอ่ะเนี่ย
โมโน
โมโนกาตาริ
<laughs> ลงหวังกับต้นนี้ดีกว่า ใครมันจะไปอยากได้กันอีต้นเมเปิลอะไปและนี่ลืมบอกไปเลยนะคะเพื่อนๆแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไป redeem code นะคะจะได้เป็น Torigate ด้วยนะคะนี่เข้าไปที่เฟืองนะคะแล้วก็ redeem code ข้างล่างเลย TORIGATE แล้วก็จะได้ Torigate เอามาตกแต่งสวนด้วยนี่เป็นไงสวยไหม แบบญี่ปุ่นอะ Sunflare เนี่ยจะอยากรู้เหมือนกันนะว่า Sunflare ปลูกออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะผลมันเป็นสีน้ำเงินเลยอะ Sunflare seed ลองปลูกสิแปะ รดน้ำสำหรับเซนเอนะคะแจงจะมีบรรยากาศที่แจงเนี่ยไปเปิดไข่กับเพื่อนๆให้ดูทุกคนจะได้เห็นนะคะว่าแจงจะเปิดไข่ได้ตัวอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนั้นกันก่อนดีกว่าตอนนี้ฉันมีไข่ทั้งหมด5 ฟองและสุกแล้วด้วยฉันให้นายเลือกเลยว่าอยากให้ฉันเปิดใบไหนก่อน
อันกลางอันกลาง
โอเค
เฮ้ยจิ้งจอก
และตัวที่ได้ก็คือ
จิ้งจอ
หุ้
ก
ย
จริงเหรอ
หมา
โอ้ยหมา
หมา
มันไม่น่ารัก
ตื่นเต้น
แย่
ตรงไหน
อีกแล้ว
มาก
ตื่นเต้นอีกแล้วนี่ไงเจิมทุก
เอานี้
มันน่า
ใบเลย
ครับเอานี้ครับเอานี้อันนี้
รักมันน่ารัก
ไม่มองด้วยฉันไม่มองฉันไม่มอง เห็นปลายสีขาวส้มไหมเห็นปลายสีขาวส้ม
มีโอ้โห
โอ้
มา
ขาวส้มนี่คือหมาใช่ไหมชิบะ
เฮ้ย
มันมาเหลืองแล้วมันมาสายนี่ละ
ทุกคนทุกคน
ว่าไงว่าไงว่าไง
ผมอยากลุ้นหมาห้า
หมาห้าตัวเลยเหรอ
หมาห้าเลยเหรอ
ตอนนี้สองละ
มันจะแย่นะมันจะแย่
อุ้ยลิงแล้ว
ได้มีลิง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 มาเพิ่มมีลิงมาเพิ่ม
ลิ ง เสียใจด้วยนะพี่ขอโทษนะพี่ช่วยไล่พี่โมออกจากสวนแจงหน่อยได้ปะ
อืม
ออกไปเลยตัวซวยออก
อืม
เออพี่โม
ไป
อืม
ตัวซวยอ่ะจริงๆเอาจริงๆนะควรออกจากแมปด้วยซ้ำอ่ะไม่ควรมาอยู่ตรงเนี้ย
โอ้เลยเหรอ
เก่งเก่ง
เดี๋ยวคุณดูของผมดีกว่า
เออ
เปิดเลยครับคุณ Jubjang ผมเชื่อว่าคุณจะต้องได้หมาป่าหมาจิ้งจอกอย่างแน่นอนครับ
ตัวซวยดุดดวงคนอื่น
อะไรอะไร
กระปะ
โอ้โหกระปะ
เฮ้ยเท่ว่ะ
พอพี่โมไปปุ๊บได้เลย
ไปเลยนะพี่โมออกไป
ไปอะไรผมยังอยู่ในรั้วอยู่เลย
เฮ้ย
อ้าว
ไม่แต่พี่โมนี่ไงพี่โมโดนเสาศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
เสาโทริอีศักดิ์สิทธิ์ขับไล่ความซวย
อุ้ย
น่าลงเหมือนเป็ด
เจ๋งอ่ะ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เลย
น่ารักจังเลย
เฮ้ยฉันอยากได้กระป๋า
ลิง
แล้วตัวสุดท้ายได้เป็น ลิง
ลิง
โหลิงหน้าแดงเฮ้ยได้กระป๋าก็คุ้ม
กระปะครับ
ขอยืมตุ๊กตาหน่อย
ได้ดิ
อ๋อค่าเช่า
ที่หายาก
แลกกับอันนี้อะแลกกับอันนี้แลกกับอันนี้แล้วกันนะ
อะไร
เอาไป
โอ้
มีเป็น10 ตัว
เอามานี่
เอามา
เอาไป
อ่ะเราได้ดูบรรยากาศการเปิดไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งแจงจะบอกเลยว่าพวกเราได้มาแทบจะทุกตัวเลยยกเว้นแค่ตัวเดียวที่เราไม่ได้นั่นก็คือตัวของจิ้งจอกเก้าหางเริ่มปล่อยกันเลยดีกว่าเอาไปนะคะชิบะอินุนะคะแล้วก็นิฮอนซารุน้องลิงไปจากทานุกิทันโจซูรุนะคะอันนี้น่าจะเป็นนกกระสานะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แจงได้มาแล้วกรี๊ดลั่นเลยนะคะก็คือน้องกระปะนั่นเองค่ะไปค่ะลงสวนไปเลยลูก อีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวแจงจะบอกสถานะของเขาให้นะคะตัวของจิ้งจอกเก้าหางแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำ quest เพื่อที่หาไข่มาเปิดอีกนะคะทุกคนอนาคตเราก็ต้องได้อยู่ดีนะไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะคะเรามาดูกันเลยดีกว่าตัวแรกที่ชิบะอินุเลยนะคะนี่เขาบอกว่าทุกๆ 57.65 วินาทีจะมีโอกาส 15.12% ที่น้องชิบะอินุของเราเนี่ยจะขุดเป็นการ random seed ขึ้นมาให้เรานะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ seed ที่แบบว่าเรายังไม่เคยมีก็ได้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะต่อไปน้องลิงไหนดูซิ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าน้องลิงเนี่ยแช่อยู่ในบ่อน้ำพุร้อนที่เป็น hot spring ในสวนของเรานะคะจะทำการ boost passive ให้กับสัตว์เลี้ยงในฟาร์มของเราเล็กน้อยนะคะแต่เล็กน้อยก็ยังดีไงซึ่งตอนนี้เนี่ย hot spring แจงมีแล้วค่ะเฮ้ยทุกคนดูดิแล้วเขาเดินมาจริงๆด้วยอ่ะ เขาเดินมาแช่โอ้โหสบายจังเลยนะ เอ้ยฟาร์มนี่ดีจริงๆมีบ่อน้ำพุร้อนให้เราแช่ด้วย <laughs> อุ่นตูดก็ดีใจที่ชอบอะนะซึ่ง hot spring นะคะถ้าหลายคนมีน้องลิงแล้วอยากให้มี hot spring เนี่ยก็อย่าลืมทำ quest แล้วก็มาซื้อได้ที่เซนช็อปเลยนะคะนี่เขามีขายด้วยเห็นไหม30 แต้มนี่เรามีอันนึงแล้วก็น่าจะพอแล้วก็เป็นการ boost ability ให้กับสัตว์ต่างๆในสวนของเรานั่นเองนะคะต่อไปน้องลิงไปแล้วแล้วก็จะมีเป็นตัวของทานุกิไหนดูซิคือทานุกิเนี่ยแปลกนิดนึงนะทุกคนเขาบอกว่า ประมาณ 10.19 นาทีนะคะน้องทานุกิของเราเนี่ยจะทำการ random สุ่มแสดงท่าทางต่างๆในสวนของเราแสดงท่าทางนี้อาจจะแบบสุ่ม buff หรอสุ่มอะไรอ่ะเราลืมรีวิวนกเลยนกนี้นะคะเป็นนกทันโจซึรุเขาบอกว่าเป็นระดับ Legendary นะคะทุกๆ 10.12 นาทีเขาจะมีการทำสมาธิในเวลา 10.46 วินาทีใกล้กับผลไม้ของเรา ในระยะ 15.56 stud มีโอกาส 5.23% นะคะที่จะเปลี่ยนผลนั้นให้มาเป็น Tranquil หรือว่าแบบสถานะของความสงบสุขซึ่งเราจะต้องหาเพื่อมาส่ง quest ในรอบนี้นั่นแหละค่ะเฮ้ยนกนี้ก็โอเคเหมือนกันนะเลิศอยู่และอีกตัวนึงนะคะนั่นก็คือน้องกับป่าเป็นระดับ Mythical นะคะเขาบอกว่าทุก 7.51 วินาทีเขาจะทำการ spray water นะคะก็คือปล่อยน้ำออกมาให้กับผักผลไม้ของเรานะคะระยะ 25.95 stud ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ขึ้นนะคะแบบเปียกซึ่งจะมีโอกาส 0.38% ที่จะทำการแทนที่การกลายพันธุ์แบบเปียกก็คือเรามีเปียกอยู่นั่นแหละให้กลายมาเป็น ผลของบัตรลิตนะคะอันนี้ก็โอเคอยู่นะก็คือมีโอกาสทำให้เปียกแต่ถ้าเปียกแล้วก็มีโอกาสทำให้กลายเป็นบัตรลิตนั่นเองเนาะอันนี้ก็โอเคอยู่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือบัตรลิตไม่ได้มาบ่อยๆนะคะอันนี้เป็นมูลลิตก็เกิดสถานะได้แต่มันก็ไม่ได้บ่อยไงทุกคน get feel ปะแต่เหลืออีกตัวเดียวที่เรายังไม่มีอนาคตมีแน่แจงสัญญานะคะนั่นก็คือตัวของจิ้งจอกเก้าหางนั่นเองซึ่งคิซึเนะนี้นะคะจะมีความสามารถที่คล้ายกับแรคคูนน้องเนี่ยจะทำการวิ่งไปขโมยผลของเพื่อนบ้านของเรานะคะขโมยผลที่เป็นการแบบ duplicate ก็คือการก๊อปผลออกมาไม่ได้ทำการขโมยแล้วให้ของของเพื่อนเราหายไปนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะเขาจะ dupe มาพอ duplicate มาปุ๊บ เอามาเนี่ยเขาจะมีโอกาสทำให้เกิดสถานะใหม่ด้วยอันนี้เนี่ยก็ ดีพอๆกับแรคคูนไม่ดิแจนต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยดีกว่าแรคคูนด้วยนะคะเพราะว่าเขาทำให้เกิดสถานะใหม่อันนี้ก็ดีมากๆเลย
A few moments later.
ต้นสูงงอมแล้วจ้า Soft Sunshine นี่เดี๋ยวเราจะเก็บไปขายดูนะคะเราจะมี Soft Sunshine กับเมื่อกี้ที่เราปลูกไว้นะคะก็คือ Sunflare เอาดอกใหญ่ไปขายเลยมา แล้วก็อีกอันหนึ่งคือฮิโนมาอินะคะที่เราสุ่มมานี่ฮิโนมาอิใหญ่มากนะคะทุกคนแต่ลองถามลุงซิว่าลุงให้ราคาเท่าไหร่ดอกเนี้ยโอ้ดอกนี้ดอกใหม่แล้วเนี่ยลุงให้300,000เลย หุย อันนี้ราคาดีนะคะทุกคน300,000เนี่ยแจงคิดว่าปั้นผลใหญ่ได้อยู่นะเพราะว่า คือดอกเนี้ยต่อให้มันขึ้นดอกเดียวก็จริงแต่ราคามันก็โอเคอยู่อีกอย่างหนึ่งคือมันเก็บได้เรื่อยๆนะคะแต่มันเอาจริงนะทำความรู้สึกแจงมันยังสู้พวกบัวบลอสซัมไม่ได้อยู่ดีเพราะบัวบลอสซัมต้นหนึ่งก็คือแบบงอกได้แบบ 3-4 ผลเลยนะดูอันนี้บ้างนะคะเซนแฟร์ลุงให้เท่าไหร่คะเซนแฟร์อันนี้เหมือนปะการังเลยลุงให้ 44,000ก็โอเคอยู่แล้วก็ที่เรารอมาเนิ่นนานนะคะก็คือ Soft Sunshine นั่นเองอันนี้ก็คือมันเกิดขึ้นแบบบนดินอะผิวดินเลยอะลุงให้เท่าไหร่คะอันเนี้ย Soft Sunshine แล้วพืชใหม่นี้ลุงให้ 41,000มันยังเฉยๆอะโอ้เอาจริงๆนะ คือ อัปเดตรอบเนี้ยแจงว่าที่มันน่าจะอึ้งสุดนี่ก็คงจะเป็นตัวของคิซึเนะนะคะนั่นก็คือน้องจิ้งจอกเก้าหางตัวนี้นั่นเองเนาะอนาคตต้องได้อยู่แล้วนะคะต้องมีแน่ๆแหละวันแรกก็คือแบบยังไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราทำ quest ไปเรื่อยๆละกันก็ครั้งนี้เนี่ยเอาเป็นว่าจุ๊บแจงก็มาอัปเดตทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะว่ารายละเอียดทั้งหมดของการอัปเดตในรอบนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะแล้วก็ยังจะมีเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่รอให้เพื่อนๆเนี่ยมาปลดล็อกแล้วก็มาปลูกกันไม่ว่าจะเป็น Spike Mango เองนะคะนี่ก็คือคล้ายๆต้นมะม่วงเลยแต่ว่าแค่ออกผลออกมาก็จะมีหนามด้วยอันนี้คิดว่าน่าจะ combo กับเม่นได้อยู่นะคะเซนแฟร์ปลูกแล้ว Soft Sunshine ปลูกแล้วอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็คงครบแล้วนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ยังไม่ได้บอกก็คือ Pet Shard Tranquil นะคะอันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใส่ในตัวของสัตว์เลี้ยงของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามเขาเนี่ยจะมีสถานะใหม่ขึ้นมานะคะซึ่งจะทำให้ผลผลิตที่อยู่ใกล้ๆกับเขาเนี่ยกลายเป็น Tranquil ตามระยะเวลาที่เขากำหนดนั่นเองค่ะแล้วสีของเขาก็จะเปลี่ยนนะดูของพี่แป้งเห็นปะ ไดโนเสาร์ก็คือเปลี่ยนสีแล้ว อันนี้ก็คือใส่แบบใส่ฉาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ตัวเลย ก็นั่นแหละค่ะ คือการอัปเดตทั้งหมดในรอบนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะ และใครอยากให้จุ๊บแจงทำผลไหนใหญ่ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ว่ามันมีแบบอะไรที่มันควรใหญ่บ้าง แล้วมันจะใหญ่ได้มากขนาดไหน อยากได้แบบว่าครึ่งส่วนเลยอะไรเงี้ย หรือว่าทั้งแมปเลยอย่างเงี้ยได้ปะ เอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้จุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้พลาดกันนะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิซุเนะอ่ะ อยากได้อ่ะ อุ้ย